มาดู ไม้มันอยู่ข้างล่างอะ ไม่ สงสัยต้องลงน้ำเว้ย มุดเข้าใต้ไม้เนี่ย เปียกแน่ๆครับ จะดึงก็กลัวสายขาด ไม้อะไรวะ ติดหนึบเลยอ่ะ ปลาอยู่ไหนวะเนี่ย
ยังตึกๆอยู่อ่ะนั่นน่ะ
มัน มันอะไรกันลูก ถ้าไม่โดกับช่อนใหญ่อะ แม่งหลุดไปแล้ววะ อุ้ยติดแล้ววะ จับเบ็ดให้หน่อยก็ได้ โอ้ ตายแล้ว มันดึงออกไปนู่นนะมันไม่อยู่ตรงนี้แต่มันดึงลอดไม้ไป มันอะไรวะ โอ้ เป็นหาคนเนี้ย สายเล็กด้วย โอ้โหมันมุดเฮ้ยอยู่อยู่
อุ้ย ยังอยู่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 นะ
เฮ้ย เห็นแล้ว โอ้โหช่อนใหญ่
เปิดเปิด
โอ้ เดี๋ยว ว่าเนี่ย โอ้ โห ยอดครับ โอ้ยเปียกกันได้ โอ้ เสียดายครับ ตอนกัด ไม่ทันได้ถ่าย โอ้โห ดูเหยื่อครับ มิด เข้าในปากครับ โอ้โดดแก้คันสีดำ หลังสีขาวหลังดำนะครับ สุดยอดจริง ช็อตกัดไม่เห็น เหนื่อยเลย โอ้ ถ้าไม่ได้น้องฟ้าช่วยไว้นี่แย่เลย โอ้ไซส์นี้ครับเดี๋ยวเรากลับไปชั่งที่บ้านนะครับว่ากี่โลครับ
ลงประมาณเลยครับ gripper ของช่าง
อ๋อโอ้เละหมดเลย
อ่า
เฮ้ยมันมันเกินมั้งเนี่ย มันขึ้นไปสี่โลไม่ใช่หรือมั้ง เรื่องตรงนี้ ดูยังไง
gripper มันเบี้ยว
โอ้ โอ้ โอเคครับ ยอดจริง เละเลยน้องเอ้ย
ไม่เป็นไร
กดปิดไปก่อนก็ได้เดี๋ยวว่าถ่ายอีกที
กดตรงไหนพี่
กด